cpulimit จำกัดปริมาณการใช้งาน CPU การทำงานของ program หรือ process ต่างๆ ใน Linux นั้น จะต้องใช้งาน CPU ในการประมวลผล ในบาง program นั้น อาจมีการใช้พลังของ CPU มากเกินกว่าที่ต้องการ เช่นใน process ที่ไม่สำคัญต่อการทำงาน หรือไม่ใช่จุดประสงค์หลักตามที่ต้องการเป็นต้น เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ program หรือ process ใด ๆ ใช้ความสามารถของ CPU ไม่เกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ โดยใน Linux นี้จะมี program cpulimit ที่สามารถช่วยกำหนดได้ ติดตั้ง cpulimit พิมพ์คำสั่ง sudo apt-get install cpulimit การใช้งาน cpulimit พิมพ์คำสั่ง top เพื่อดูอัตราการใช้ CPU ในขณะนี้ จะเห็นว่า program Firefox ใช้พลังงาน CPU มากที่สุด ทดลองลดการใช้พลังงาน CPU สำหรับ Firefox ให้เหลือ 10% พิมพ์คำสั่ง sudo cpulimit -e firefox -l 10 จากนั้นพิมพ์คำสั่ง top เพื่อดูอัตราการใช้พลังงาน CPU อีกครั้ง จะพบว่าอัตราการใช้พลังงาน CPU ของ Firefox ลดลงมาต่ำกว่า 10%แล้ว การใช้งาน program cpulimit ก็มีเพียงเท่านี้ ลองนำไปใช้งานดูนะครับ